ก็เอาสวิงมา
โอ้ยอุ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 ้ย
โอ้ตัวใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
อุ้ยนั่นสวิงนะป๋องนั่นสวิง
อุ้ย
อย่าไปดึงสู้กับมัน
เลย ฮัลโหลครับ
นี่ครับผม
น่าจะไม่เดี๋ยวดูน่าจะไม่นะผมหา
อืม
เดี๋ยวเห็นตัว
ครับ
แม่
พี่ตีเกินไปแล้วมั้งพี่
โดนยิงแล้วครับไต อุ้ย นี่รับท่าน
โอ้ย เอาดึงมาไหน
โอ้
ยึดได้อาจารย์ดำยึดได้
เอาไม่รู้อ่ะ
น้ำดำครับผม
ไปข้างหลังถ้าบอกไปดึงไปข้างหลังดึงไปข้างหลัง
อุ้ย โดน
มาเลยจับไป
สวยงามครับผมอืม
ละมันยกเลยนะไปละคันมาจับสายยกเลย
จับสายยกเลยบุ๊บเลย
อืม อุ๊อุ๊อุ้ย นี่ครับน้าบอง สวัสดีครับพบกับผม MR. PARN นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สารสิน
ผมสวัสดีครับ
นี่
นี่นะป๋องผมไม่ใช่นั่นสายผม
นัดหมายกับลุงนิ่มวันนี้เราไป
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ลา ไหวสวยครับคนนี้ไหวสวย <laughs> ไปไหนพี่วันนี้
วันนี้ครับ
ไปดี
เยอะเยอะต้องเยอะนี่หน่อย
หนึ่งสองสาม โอ้ยสารสินสามศูนย์ครับ น้ำกี่เม็ดครับไต
น้ำหมาประมาณสัก หกเจ็ดเม็ด
นี่ครับเราใช้ชิคคารี่ครับวันนี้สีนีออน
ชิคกันเลี้ยวไว้
สองจุดห้าครับ
นี่สองจุดห้ามิลลิทำล้วนของผม้
โอ ย โยใหญ่หมึกใหญ่อะ
ฮะ
โยใหญ่หมึกใหญ่อะ
โยใหญ่หมึกใหญ่ที่มาของคำว่าโยใหญ่หมึกใหญ่
ติดรันครับวันนี้
นี่ ชิคกันเลี้ยวกระป๋อง นี่ น้ำใส่ตรงนี้โคตรแน่
โอ้สองตัวเลยเหรอ
เอาอย่าโม้เสีย ผมมาสองตัวเลย
ถุงพื้นเลยไหม
โลใหญ่หมึกใหญ่ผมอะ แกได้ตรงนู้นแล้วมั้งวะเกือบรู้แล้ว ฮะเราจะได้ยัง
ทำครับ
ตัวแรกหน้าดำของฉัน
ไต่กี่ช่อวะได้ตัวสองตัว
โดนแล้วครับ
ตัวฉัน้เกิดมาเป็นหนุ่ม
โอ ย โอ้ยใหญ่เว้ย
โอ้ย
สุพรรณ
โอ้ย
โอ้ยดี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 
บอสบอส
มันโคตรนั่นติดไหม
นิดเต็มเต็ม
อืมโอ้ย
โอ้โหปลาทูปลาทูครับนะป๋องปลาทูฮิกาลี
โอ้ยโอ้ย <laughs>
เป็นไงมาดูสิกรี คนได้โมได้เว้ย
โอ้ย โอ้พี่
ปลากระบอกชิคาลีครับ
เกือบโลตัวนี้
โอ้
อ่าฮะ
เด็ดเด็ด นี่ครับ สามจุดศูนย์เหรอ
มาใจหายหมด
สามจุดศูนย์โลใหญ่หมึกใหญ่
โอ้ย
หมายแรกลุย
ครับ
ไม่
พี่ตีเกินไปแล้วมั้งพี่
โดนยิงแล้วครับไต อุ้ย นี่ รับทัน
โอ้โห
โอ
ปลากระบ้อกชิคาลี่ครับ
ย
แน่นอนจริงปากกระบอก
ปลาตู้แล้วเนาะ
ตัวบนที
มาเท่าไหร่พี่
ฮะ
มาเท่าไหร่
โอ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วดูที่ติดแน่นไหม
ยโอ้ย น้ำป๋อง
บอกแล้วลอกหมานยังไงมันก็หมานนะป๋อง
โอ้โหโอ้ โอ้ยโอ้ยชิ
อุ้ยใส
อย่าไปอ๋องนะแต่ว่าโอ้ย
คารี่ โอ้ยปลา
ได้แล้วนะป๋องนี่โชคดีจริงๆ
ปลากระเป๋า
โอ
อ้าวด้วยโอ้ย
้
โอ้
ทีนี้อ่ะมันขบโยหมด
หลุดเสียอย่านะป๋อง
ถ้าไม่หลุดนะ
ไม่ใครนะเขาเขาเลยอยู่
มันขบโยนะนะป๋องเอาโยมาดัดใหม่เลย แบบนั้นนะมันขบจะบายกไปแล้ว
อัลลมกะลา
อัดทันไหมเมื่อกี้
ไม่รู้ใครแน่เดี๋ยวหน้าดำมันนับป๋องแล้วนับป๋องน่าจะโดน
โอน
บอกบอกด้วยนะปานพูดด้วย
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนแน่นไหมไม่แน่นก็เอาสวิงมา
โอ้ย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 
โอ้ตัวใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
อุ้ยนั่นสวิงนะป๋องนั่นสวิง
โอ้ย
อย่าไปดึงสู้กับมัน
นั่นนะ ดำดำมัน
อย่าไปสู้กับมันอย่าไปสู้กับมัน
โอ้ทิ้งหมดแล้ว
เยอะไม่เยอะ
ดำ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 
ติดไม่เยอะติดไม่เยอะ
นี่เหรอใช่
มามามาเดี๋ยวผมผมจัดการนี้
หมดแล้วครับ
มองมันนับมันเอาให้
โอ้ย
ให้หันมาทางนี้
อะไรนั้นโอ้ย
ดึงนับมันได้
แตงโม
แตงโมครับผม โอ้ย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 
โอ้ย เอาดึงมาทางนี้
โอ้
หยิบได้อาจารย์ดำหยิบได้
เอาไม่รู้อ่ะ
น้ำดำครับผม
ดำมันหยิบได้อาจารย์
โอ้ย
นี่ครับ อ๋อ ใหญ่วิ่ง ขอบคุณครับลุง ใหญ่วิ่ง
เอาแล้วนะบองเรา
น้ำผง
ออกสวยแล้ว
อุ้ย
มันเจอแรง
นี่ครับ
บอกแล้วเห็นตรงนี้ไม่ไม่เป็นตัวหลัง
มันเจอแรงกดดันแล้ว
กะลี่ครับผมจิกกะลี่แตงโม
มันเจอแรงกดดันแล้ว
อืม
ไปมาฝั่งนี้
นี่ครับ
บอกแล้วเห็นตรงนี้แหละ
จิกกะลี่อู้มันดูดเว้ย
กัดหน้าหวังกันดีนะ
มันดูดเว้ย
กัดมือนะ
โอ้ กัดแล้ว
เอากัน
ก็ตั้งไปเลยพี่พี่
กัดแล้วอย่างผม กัดแล้ว
ต้องเปลี่ยนแนวบ้างแนวเดิมๆเพื่อนเราหมดแล้ว ต้องวิ่งหาแนวใหม่
นี่ครับโดนหมึกกัด
ๆ อ้ายมันคือประสบการณ์ใช่ไหม
ไถโดนครับไถโดน
โอ
เฮ้ย
้ย
อุ้ย
อย่าอย่าโมโหแบบนั้นน้องนะป๋อง
นั่นแหละว่าทำไมหมึกไม่จับ
ไถโดนครับ
โยอยู่ผิวน้ำนี่
โอ้โหปลาบอกปลาบอกชิคารี่นี่ มีไว้ไม่ผิดหวัง
โอ้ย
ขายของเก่งจริงไทยนี่
สุดยอดจริงบาโบซิกลี่นะครับ
โอ้ดู น้าปล่อยให้มันดูดดูดิ
มันได้โชคเลย
ไงไง
ตัวตัวเมียตัวเมีย
อืมใช่
ตัวเมีย
น่าบามันทำไมมันถึงถึงของหน้าบานใช่ไหม <laughs> ตัวเมียนี่เองใช่ไหม
จบตัวผู้เอ
จะทำน้ำปองแบบนี้มึงเรา
ดึงรู้เลยครับว่าไง
ผมก็เลย
โดนครับโดน เอ้าไม่เงี้ยเท่าไร
เกี่ยวหัวเลย
อ๋ออยู่ครับ
ยกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตักดีกว่านะมึงตักดีกว่าติดนิดเดียว ตักเลยตักเลย
โดนครับนะพอง
เอาไปข้างหลังนะผมไปดึงไปข้างหลังดึงไปข้างหลัง
โอ้ย โดน
ต้องบอกเลยจับไปต้องที
สวยงามครับผมอืม ตัวสวยๆนะครับยังมายิงมึกเดียว อืม ขาวดีครับผมขอบคุณนะป๋องครับ
ผมมาจับเดียว
นี่
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
หานะครับบอกมาฝั่งนี้ ตัง
ทำงานตากแดด
อันนี้ก็ไม่ใช่เล็กนะแต่ว่าบอลผมรู้มันเยอะเท่านั้นเลย
ตกหมึกเพหน้าดำ
ตังตังดิ อืม เยี่ยมครับผม
อ่า
ยังไม่โดนที
สามตัวโลจ้า
นะผมบอกว่าตรงนี้มันมันมีพลังงานบางอย่างวะ
นี่ครับรอ
อุ้ยผมสี่ตัวเลยวะ
รออยู่เฮ้ยเสียงมาจากใต้เรือนะนะป๋อง
เห็นไงเห็นเห็น
อ๋อสามตัวมันร่นไปมืดมืดเริ่มตัวนึง
นี่ครับ
อ๋อน่ะปลานร้องผมทำ
ทำไมทำไมเขาต้องพูดอย่างนั้นด้วยพ่อ
นี่นี่ของแกน่าจะไปเจอหมูข้างนอกแกจะยิ้มเหลาแกว่าเดี๋ยวกูเวลากูเอาคืน นี่วันนั้นสิบสี่
นี่ไต่ล้างล้างหลังคาบ้างนะไต่
สิบสี่ตัวกับสี่ตัว แกได้ลงเหลี่ยมไหน
ครับ นี่มันโดนครับ
เมียนจะใช้เพชรเหรอถ้าดูนั้น เข้มเลย ฮัลโหลครับ
นี่ครับผม
น่าจะไม่เดี๋ยวลูกน่าจะไม่นะผมหมา
อืม
เดี๋ยวเห็นตัวนี้นะหมอ มาแบบนี้นอน
โอ้ยดำเมี่ยงเลย
ผมจะโดนนะใช้เจ็ดนะนะเนอ นั่นเพื่อ อายุขึ้นนึงโว้ย
ดำเมี่ยงเลย
มีรอยกัดข้างหลัง
กูว่าเรื่องนี้จะโดนนั่น
ปั๊มไม่มาเลย
โอ้ย
จะโดนใช้เจ็ดนั่น
โอ้ย น้ำดำมาเลยครับ
ซาบะทำงานแล้ว
อืมอุ้ย
เต็ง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  ไม่ต้องแพงหนอว่ามาตรงนี้
อื
คนนั้นไม่โดนนะกลัว
ม อืม <laughs>
นี่ใช้เนี่ยนายหยิกกัดแข้ง
สวยงาม
เราไม่ทำได้ดีใช้
นี่ครับ
นี่ครับ
เนี่ยอาจารย์นะ
โอ้ยซาบะครับผม
นี่ใช้นี่ไม่ทำได้ดีอาจารย์นะ
อย่างเล็กกว่าก็หน้าบ้านอยู่ด้วย
ครับ
โอ้ย
โดน โดนครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวสักเดียวบาเดียวไป ไม่แน่วันนี้เพราะว่าน่าจะบาเดียวออกไปแล้วไม่ก็จิกกัน
โดน มีไซไหมครับมีไซไหม
น้ำใหญ่หมึกใหญ่
ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น
ใครอะ นี่ถ้าพูดแล้วถ้าพูดแล้วใครเนี่ย
โอ้ย โอ้
โอ้ยนี่ออน
โอ้ยชิคารีนีออนครับ
ออน
น้ำใหญ่หมึกใหญ่
ติดนิดเดียว
อะไร อะไร
มาแล้วโอ้ย
อย่าไปเจออย่าไปสู้กับมัน
โอ้ย
สกรีนออน
นี่ครับ
ปาน
มา
ละมันยกเลยนะปานละกันมาจับสายยกเลย
เอา จับสายยกเลยปุ๊บเลย
อุ๊อุ๊อุ้ย นี่ครับน้าบอง
โอ
อุ้ย้
ย
เต็ม
ไปแล้วหนึ่ง
เต็มเต็มเลยครับ
หมึกก็ไม่โดนหน้าก็ดำบอกแล้วทีนี้
นี่ครับ ขอบคุณครับน้องนิ่มเอ้ย เต็ม
เต็มเลย
เต็มคาราเบล ครับไปไปกี่ชั่วโมงเลยครับ สี่เนี่ยครับแล้วก็น้องนิ่ม อะไรครับเนี่ย